ไปกันต่อเรื่องราวของดิวอริสราค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคดีฟ้องร้องนะ ยืดยาวตั้งแต่ปี หกสี่ นับนิ้วมาก็จะสองปีแล้ว ระหว่างสาวดิวกับเบลบุษยา หลังฟ้องหมิ่นประมาทปมทะเลาะกันในปาร์ตี้บนเรือค่ะ ล่าสุดดิวอริสราโพสต์นะ ผ่านข้อความอินสตาแกรมของตัวเองนี่แหละ โดยระบุว่านะคะ คาดว่าหลังจากนี้โลกโซเชียลคงน่าอยู่ขึ้นเย่ชนะคดีทางแพ่งและอาญาสรุปข้อความสั้นๆเข้าใจง่ายๆคดีแพ่งนะคะนางสาวบุษยาหรือเบลตั้งภากรเป็นจำเลยนะโดนปรับตามศาลเห็นสมควรเนื่องจากศาลเห็นว่ามีความผิดจริงคดีอาญาก็คือวันนี้นางสาวบุษยาหรือเบลตั้งภากรจำเลยโดนศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงเช่นเดียวกันจึงเห็นสมควรกำหนดโทษจำเลยดังนี้หนึ่งกำหนดโดนควบคุมพฤติกรรมนะคะเป็นเวลาสองปีความประพฤติสองปีเต็มๆสองกำหนดรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติสี่ครั้งภายในหนึ่งปีสามกำหนดทำกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติเห็นสมควรมีกำหนดสิบสองชั่วโมงโซเชียลมีเดียมีแล้วจึงให้ใช้เป็นประโยชน์นะคะอย่าใช้ให้เกิดโทษฝากเอากรณีนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนด้วยนะคะสุดท้ายดิวขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งนะคะดิวรู้สึกยินดีและดีใจที่ความยุติธรรมมีอยู่จริงทำผิดก็คือทำผิดต้องได้รับโทษนะคะและขอบคุณความดีที่ปกป้องคนที่ถูกค่ะว้าวอย่างที่บอกแล้วค่ะมูลเหตุใดๆเกิดขึ้นมีคุณตำรวจมีคนกลางมีศาลฟ้องร้องเอาหลักฐานข้อมูลความเป็นจริงว่ากันไปก็ชนะคดีแบบนี้แหละค่ะ